สี่นะครับในในรุ่น สิบเจ็ดจุดห้า ครับ คุณเจียครับนำรถมาตรวจสภาพหน่อยนะครับคุณเจีย สีออกเขียวๆครับ เดี๋ยวรอโทโกดะนิดนึงนะ ครับโทโกดะออกที่หนึ่งนะครับ ไม่อยู่แล้วเหรอ อ่าไม่อยู่ เหลือเก้าคันนะครับ โอเค Driver ready This is the last final โอ้โหกัปตันออกได้ดีครับแต่ว่าเราเข้าลายไม่ได้นะครับ ออกมาเป็นนัทธาตามด้วยไกเลอร์ยิ่งยศนะครับแนทนะครับเป็นนะครับสุปิชาวรุษหนึ่งครับคุโบตะแล้วก็ปิยดลนะครับ ออกมานำเป็นนัทธานะครับตามมาด้วย ไก่เลิศนะครับตามมาด้วยยิ่งยศในอันดับสามครับ แบนเบนนะครับนัทแล้วก็ เบนนะครับ เบสแลบนะครับ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งเก้า ในหมายเลขสามของยิ่งยศนะครับ ว่าครับก่อนกลับเข้าลายระวังนิดนึงครับโอเค สีขาวฮีทนี้หลายคันนะครับ วันลุดนะครับ ปิยดล มาดูครับผ่านหน้าแซนครับหนึ่ง สองและสามนะครับ คุณตุ้มเป็นไรไหมหนึ่งนาทีสามสี่วิโอ้โหครับนัทธาพลาดครับผู้นำเปลี่ยนเป็นไกลเลิศครับ บอดี้ติดหลุดแล้วนะครับ คุณตุ้มโอ้ย ออกไปนี่อย่างเสียวนะฮะ โอ้โห ครับนัทธาสไลด์นะครับตอนนี้อันดับสามครับเปลี่ยนมาเป็นกัปตันนะครับแซงยิ่งยศขึ้นมานะครับ มาดูครับหนึ่งสองสามสี่ครับ คุณเบนระวังนะครับข้างหลังรถหนึ่งสองสามสี่มานะครับคุณเบน thank you thank you
เอ้า
อุ้ย
บนเลย
เป็นนภาครับทิ้งจังหวะออกมาได้ก่อนนะครับ best lap ล่าสุดครับ สิบสี่จุดศูนย์ห้าสอง ในหมายเลขสามของกัปตันนะครับสองนาทีกับสามสิบวินะครับ two minutes thirty second pass ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ กัปตันนะครับโอ้โหตอนนี้ไล่ไกลเลิศครับไกลเลิศหนีไม่ออกครับดูสุดทางตรงครับปื๊ด ผู้นำณัฐาหนีออกไปพอสมควรนะครับ สองจุดเจ็ด วิ กับคนละรองครับอันดับสองเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น กัปตันนะครับ กัปตันตอนนี้ก็ ไล่คูโบตะเข้ามานะครับนั่นคือคูโบตะ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับคุณหนึ่งระวังครับขอบคุณครับ คุณยิ่งยศยังอยู่ในอันดับสี่นะครับยังเกาะติดมาอยู่นะครับคุณปิชามาเป็นอันดับที่ห้านะครับ คุณปิชาตอนนี้มาไล่ผู้นำอยู่นะครับดูว่ารถอ้าวรถน็อกไปครับรถคุณเบนนะครับ เป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับ ผ่านไปแล้วสามนาทีสามสิบวิครับ best lap ล่าสุด สิบสี่จุดศูนย์สองเก้า ครับหมายเลขสี่ครับยิ่งยศโอ้โหใน main B นี่ทุกคันสามารถตอก best lap ได้เลยนะครับ กัปตันก็ตามผู้นำสองวิครับไกลเลิศตามอันดับสอง สองวินะครับ คุณเด่นนะครับตามไกลเลิศ หนึ่งจุดสอง วิครับ นาทีสุดท้ายครับ one minute left next race is thirteen point five A main คุณอุ้มปัดปัดอยู่นะครับกัปตันมาจ่อข้างหลังครับ
โอ้ไปเลยค่ะ
Best lap ล่าสุดครับ สิบสี่จุดศูนย์สองสอง ครับคุณเด่นครับ ออก best lap best lap นี่ยังอยู่ครับโอ้ยกล้อครับมา คุณเด่น กัปตันตอนนี้กดดันคุณอุ้มครับคุณอุ้มอาจจะต้องเปิดนะครับเพราะว่ากัปตันไปไล่ผู้นำอยู่นะครับ สิบห้าวิทุกโอ้โหอุ้มเปิดให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ ทันไหมครับ ไม่ทันนะครับมาคุณกัปตันฟินิชนะครับคุณนัดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่กันสุดๆครับคุณปิยดล ขาพึ่งทำเข้าไปแล้วครับ ฟินิชทุกคันครับ